อิ่มพี่น้องครับ อิ่มแล้ว ส่ำนี้ล่ะ กินข้าวเช้าบ่ค่อยหลาย ไปหนักเอาตอนเที่ยง ขออนุญาตเก็บจานพี่น้อง
เอา อิ่มแล้วติ
อิ่มแล้วจ้ะ
มีขนมถ้วยฟูอยู่ สวัสดีค่ะพี่น้อง บ่ได้มาร่วมเฟรมเด้อ มาทักทายสวัสดีพี่น้องค่ะ สวัส
<laughs> อิ่มเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ได้หยังกินข้าวเช้านั่นเนาะทุกคน กินกล้วยกันจักบาด เติมพลัง พี่น้องยังกินข้าวเช้าแล้วเนาะ บ่มีก็ย่างข้ามทุ่งมาเด้อ แกงปลาใส่หน่อไม้ส้ม เข้ากันขนาด
พี่น้อง ปิ่นโตสีชมพูมาแล้วจ้า พอค่ะ
มาแล้วบ่
มาแล้ว มีขนมถ้วยฟูสิกินนำ อันนี้คือข้าว อันนี้ขนมไปกินนำ
กับข้าวล่ะ
กับข้าวสิใส่ถุงเอา ใส่ปิ่นโตมันเหี่ย ลืมปิ่นโตล้างท่วมบ้านนาย ลืมเอามาใบหนึ่ง <laughs> สิออก
ขอบคุณ ขอบคุณนะครับ กล้วยเต็มปาก <laughs> เอาเนี่ยบ่ได้เว้า เอาตามนี้ สามหน่วยพอ สู้งานต่อบัดพี่น้อง เติมพลังเรียบร้อยแล้ว ห่อไปกินนำ ขออนุญาตไปติดมันพี่น้องเอ้ย เอาล่ะพี่น้อง ลำลาพาจาก ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อ ที่เข้ามาเบิ่งมาแยง ไปละครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่เด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นำแหน่ เพื่อสิได้เห็นคลิปใหม่ๆ เด้อครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย อยู่เย็นเป็นสุข ขอบคุณนะครับที่เข้ามาชม เป็นจั่งบุญจั่งคุณพี่น้อง เข้ามาเบิ่งมาแยง 7 โมงกว่าแล้ว ไปแล้วครับ